มัญจาคีรีแห่งนี้มีตำนาน จากภูมิบ้านภูเม็งถิ่นภูเขา อพยพหาแหล่งน้ำภูมิลำเนา บึงกุดเขาสมยามัญจาคีรี
สถานที่ที่ท่านเจ้าเมืองอยู่นั้น ถือได้ว่าเป็นสถานที่ อันศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาว อำเภอมัญจาคีรี ที่พร้อมใจกันรักษาสถานที่ไว้เพื่อให้ เพื่อให้หยังเพื่อให้ ลูกหลานชาวมัญจามีความเข้าใจว่าบรรพบุรุษของเฮา มีความเป็นมาอย่างไร ว่าเพิ่นมีความเป็นมามีความสำคัญจังไหน ในขณะเดียวกันสถานที่ที่จะให้เป็น ที่จะ ที่จะให้เป็นในการที่ว่าประกาศถึงคุณงามความดีของเพิ่น ก็ควรบ่สิมีควร กับบ่สมควรที่สิมี ห้างสรรพสินค้าร้านค้าเข้ามากีดกัน ให้อย่างสง่าผ่าเผยควร รัฐทั้งรัฐทั้งเอกชน ทั้งชุมชนก็ควรตระหนักถึงเห็นคุณงามความดีของบรรพบุรุษของชาวมัญจา ดังที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้มีความเห็นณอยู่ปัจจุบันนี้ทุกท่าน